สวัสดีเอฟทุกท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับพบกับผมนายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับนะอ่ะวันนี้มีรถกระบะเข้าใหม่นะครับนะสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะก็ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมนะก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านอยู่ดีมีแฮงนะครับผมนะเงินไหลทองทองไหลมานะครับนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับเด้ออ่ะวันนี้นะครับก็มีรถยนต์เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมนะผู้ใดมักขาวขาวอวบอวบเน้นๆนะครับนะต้องคันนี้เลยครับเป็นเจ้า Toyota Vigo นะครับนะ Smart Cab Prerunner ยกสูงนะครับนะตัวนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า วี เอ็น Turbo ครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับคันนี้บอกเลยว่าสีขาวอวบๆเลยนะครับราคา สองแสน นิดๆไม่แพงนะครับนะบอกเลย สองแสน นิดๆนะครับผมนะใครชอบมือเดียวนะครับนะรถเจ้าของมือเดียวคันนี้บอกเลยว่าได้สีขาวนะเป็นรถตีเทิร์นมาลูกค้ามาตีเทิร์นเอา D-Max สี่ประตูผมไปนะครับผมนะลูกค้าได้รถกระบะเกียร์ออโต้แต่ลูกค้าก็เอาคันนี้มาขายมาตีเทิร์นให้นะครับผมนะมาตีเทิร์นรถใหม่ไปนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันบ้างครับผมบอกเลยว่ารถโซ่ทรงนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับนะสีขาวครับ Prerunner ยกสูงรุ่นนี้หายากนะผมไม่ค่อยได้เข้ามาผมมีอยู่สองคันแล้วอีกคันหนึ่งจะเป็นสีดำแต่สีดำนั้นผมเก็บ detail อยู่นะครับผมนะขัดสีเรียบร้อยแล้วแต่เหลือแต่ติดฟิล์มนะครับแต่คันนี้นะครับซื้อไปคือพร้อมใช้งานคือฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันแล้วแล้วก็สีสันก็ดูแลให้ขัดสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่บอกเลยว่ารถทรงสวยทรงดีนะครับผมนะเนี่ยรถทรงสวยทรงดีทรงหล่อนะครับรุ่นนี้ยอดนิยมนะครับผมนะนี่ป้าย บนหกสี่ห้าแปด มหาสารคามแต่รถจอดที่ร้านเก่งรถบ้านจังหวัดนครพนมนะครับสนใจติดต่อเฮียเก่งก็เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่งนะครับใช้คาร์โบกับผมนะครับถ้าเป็นเบอร์ผมจะเป็นศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับอันนี้เบอร์เฮียเก่งเบอร์เจ้าของเต้นเราเลยนะครับผมนะนี่ให้ดูครับทรงรถนี่ทรงรถทรงสวยนะครับบอกเลยสีสันเนี่ยสวยมากนะครับนะสีสันสวยรถก็ค่อนข้างได้สภาพเดิมนะอาจจะมีเก็บสีริ้วรอยมาบ้างแล้วตามกาลเวลานะครับผมนะเพราะว่าผมก็ไปขัดสีให้มันดูดีนะครับผมนะนี่ดูยางกันเนี่ยแค่ยางก็กินขาดแล้วนะครับผมนะ <laughs> เนี่ยดอกยางลึกหนาๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยางดีนะครับผมนะยางจักรวาลอีโฮโบครับผมนี่ก็จะเป็น Fortuner นะครับผมนะแม็กเท่มากนะครับคันนี้นี่คันทรงคันนี่ให้ดูครับคันทรงคันซีอ่าคันซีสวยนะครับอาจจะพูดเงื้องักหน่อยนะครับเพราะว่าหากระปิดปีใหม่ครับพี่น้องงานหลายครับมันนี้ <laughs> นี่ครับนี่นี่ให้ดูครับนี่คันทรงคันซีก็โอเคแม็กสวยนะครับนี่ให้ดูเรื่องคันซีหนึ่งอ่าดูไปดูกันนี่อ่าคันซีก็โอเคนะอ่าน้ำมันเกียร์มีซอกมีซึมนะเนี่ยให้ดูนี่เห็นไหมนี่อ่างเกียร์ไม่มีซึมเลยอ่าคันซีก็สวยนะไม่มีดาไม่มีปะนะครับผม <laughs> เห็นไหมคันซีสวยรถไฟฟ้าอีสานส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ให้ดูครับนี่ เนี่ยให้ดูอ่าคันซีสวยนะ การันตีว่าคันซีเดิมนะครับผมนะอ่ะ <coughs> เดี๋ยวให้ดูเรื่องของภาษีกันบ้างนะครับภาษีนะ ผมไปต่อให้แล้วปีหกแปดนะครับ ภาษีเอาไปต่อให้แล้วปีหกแปดแต่ คือตลอผมปิดปีใหม่อยู่นะครับผมนะยังไม่ได้เอาเล่มมาติด <laughs> ยังไม่ได้เอาภาษีมาติดนะครับแต่ว่าเล่มไปอยู่กับตลอผมนะครับนะเดี๋ยวเอามาติดให้เดี๋ยวเอามาแปะให้นะครับนะต่อให้ปีหกแปดเรียบร้อยแล้วซื้อไปสบายใจแน่นอน ครับเครื่องยนต์สองพันห้านะครับผมตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับรุ่นยอดนิยมครับคนถามมาเยอะมากนะครับผมนะนี่ ให้ดูดิ โอเคนะครับภายในสวยนะครับผม ภายในสวยนี่ตัวนี้มันเป็นเปิด cab ได้นะครับ signature เนี่ย เนี่ยภายในสวยโอเคเลยนะครับ ภายในสวยโอเคเรียบร้อยเลยแล้วก็ให้ดูเม็ดอาร์คกันหน่อย เนี่ย เม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่เห็นไหม คุณเม็ดอาร์คเดิมนี่ให้ดูครับนี่ นี่ให้ดูครับนี่ ตะคุงตะขีบเม็ดอาร์คยังเดิมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ารถค่อนข้างได้โอเคอยู่นะครับรถได้สภาพเดิมอยู่ รถได้สภาพเดิมนะครับการันตีเนี่ยนี่ นี่รู้มันขาวมากเลย <laughs> มันขาวจ้ามากเลย เนี่ยให้ดูนี่ เนี่ยให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมเนี่ยนี่เห็นไหม ในเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับการันตีไม่มีรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับภายในสวยนะครับตัวนี้จะตกแต่งด้วยสีเบจนะครับนะสีเบจภายในสีเบจเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าเบาะก็ถือว่าสภาพสวยเลย อาจจะมีคราบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่นะครับเพราะว่ารถเพิ่งได้มาเลย <laughs> มาจะติดฟิล์มมาจะติดขัดสีเสร็จนะครับนี่ ภายในสวยนะตัวนี้มีจอด้วยนะครับผมมีจอให้เรียบร้อยนี่แต่พรบผมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย แต่พรบผมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่การันตีว่าผมต่อภาษีให้เรียบร้อยนะเล่มมีครบพร้อมโอนนะครับผมนะนี่ ภายในแคปสวยนะครับนี่ภายในแคปสวยนี่อ่ะไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม เนี่ยเห็นไหมฟิลเลอร์เดิมนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คชายขอบล่างเนี่ยได้เดิมเลยนะครับผม เนี่ยอ่าให้ดูคันซีนึงครับนี่ คันซีคันนี้ก็โอเคนะครับค่อนข้างแห้งเลยสำหรับผมนะ เนี่ย นี่ นะครับนี่ คันซีคันนี้ค่อนข้างแห้งเลย แม็กเดิมนะครับแม็กเดิมยางดีนะบอกเลยว่ายางดีมาก นะ อ่า โป่งในเดิมนะครับโป่งในเดิมฟิลเลอร์เดิมนะครับตัวนี้ เนี่ย Prerunner ครับยกสูงนี่รุ่นยอดนิยมนะครับรุ่นนี้ ขายดีมากนี่ดูครับทรงรถ ทรงสวยทรงดีทรงหล่อนะครับผมเนี่ย อ่าทรงเท่ๆเลยยืนสวยมากคันนี้ยืนหุ่นที่สวยมากนะครับผมนะ ไปดูพื้นกระบะกัน ครับ พื้นกระบะก็โอเคนะเนี่ย แต่คงตะเข็บเม็ดอาร์ก็ยังได้เดิมอยู่นะครับนี่เห็นไหม เนี่ย รถมันเคยเก็บสีมาแล้วบ้างนะแต่ตามกาลเวลาครับรถนะ นี่พื้นกระบะสวยนะครับการันตีพื้นกระบะสวยแต่รถเคยเจาะโคกมานะนั่นเคยเจาะโคกมา แต่ว่าเขาถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมธรรมดาครับรถกระบะเนี่ยมันเป็นรถทำมาหากินนะครับผมนะนี่ครับนี่ อ่าคันสูงคันซีก็โอเคนะครับผมนะนี่ คันซีก็โอเคนี่อ่ายางก็โอเคนะครับนี่ พื้นกระบะสวยไม่ผุไม่พังไม่ก่อนนะครับผม เนี่ยไม่ผุถึงด้านในนะครับนี่การันตีเลย อ่าให้ดูครับนี่ยืนสวยนะครับคันนี้ ยืนสวยฟิลเลอร์เดิมนะครับฟิลเลอร์กาวเดิมจากโรงงานเลย เนี่ยตัวพื้นกระบะนะครับผมเนี่ยอ่ะ บอกเลยว่ารถค่อนข้างสวยครับยืนยืนยืนสวยนะคันนี้นี่ ยืนสวยเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยสีก็ยังได้บางๆเดิมๆอยู่นะครับ ยางข้างนี้ <laughs> ยางข้างนี้เดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ใส่ให้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ใส่ให้นะครับนะเนี่ย ให้ดูครับหมายเลขแชสซี หมายเลขแชสซีชัดเจนนะครับผมนี่ หมายเลขแชสซีชัดเจนนะครับผมถ้าเป็นวีโก้ตัว Smart Cab จนถึงรีโวรุ่นปัจจุบันเนี่ยวีโก้แชมป์วีโก้แชมป์ก็เหมือนกันรีโวก็เหมือนกันวีโก้ Smart Cab ก็เหมือนกันหมายเลขแชสซีเขาจะอยู่ด้านหลังนะครับจะไม่อยู่ด้านหน้าถ้าวีโก้จะอยู่ด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นพวกวีโก้รุ่นแรกแล้วก็จะเป็นรุ่นเนี้ย Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับที่เป็นหมายเลขแชสซีอยู่ด้านหน้าแล้วก็ Mighty X นะครับผมนะเนี่ย แต่ในหมายเลขแชสซีด้านหลังนะครับนี่ ฟิลเลอร์เดิมนะครับผมเนี่ยให้ดู เนี่ยพื้นกระบะสวยนะครับ พื้นกระบะสวยอ่ะขอคุยกับลูกค้าสักครู่ครับมีลูกค้าโทรเข้ามาครับมีลูกค้าโทรมานะครับเมื่อกี้สอบถามเรื่องรถอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันต่อครับนี่ ภายในคนขับนะครับตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติเนี่ย เนี่ยอ่าให้ดูครับภายในแคป ภายในแคปสวยนะคันนี้ภายในแคปสวย สติ๊กเกอร์เดิมมันอยู่นะครับผมเห็นไหม แต่ตัวเริ่มเม็ดองเม็ดอาร์คกันนะ ไม่รู้เม็ดอาร์คลองรูปดูก็ได้เนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมนี่ คือเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผมเห็นไหม นี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนี่เห็นไหม ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผมรถจะค่อนข้างได้เดิมเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัว นะครับนี่เห็นไหม นี่รอยบีบปัดเดิมนะครับรอยต่อเดิมนี่เห็นไหม รอยต่อเดิมเส้นกาวเดิม เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ตะคุงตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมทุกตัวนะครับผม ให้ดูครับนี่ตะคุงตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผม นี่เห็นไหมนี่ตะคุงตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมทุกตัว นะครับการันตีนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนแป๊บนึงใจเย็นนะครับ <laughs> มันแกะออกมานะแกะง่ายครับผม มาให้ดูภายในฝั่งขับกันบ้างนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพามาสตาร์ทรถยนต์กันนะครับนี่ภายในคนขับก็โอเคนะครับสวยอยู่ สวยเลยนี่ กระจกไฟฟ้านะครับผมตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถยนต์กัน ไม่แสนแปดนะครับตามนี้ อ่าโอเคนะครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายทีเดียวติดแอร์ การันตีว่าแอร์เย็นแอร์หนาว <laughs> นะครับผมจอเจอก็มีมาให้แล้วเนี่ยซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ขับได้เลยราคานี้นี่ เนี่ยคลัตช์ก็เหยียบดี เกียร์เข้าดีนะครับวันนี้เกียร์เข้าดีเนี่ย ไม่ยังกันนี่ โอใส่น้ำหอมนะครับผม เนี่ย เห็นเพดานสวยนะครับนี่ เห็นเพดานโอเคเลยนะครับคันนี้อ่ะ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผมเครื่องกันบ้างผมเครื่องยนต์นะครับสองพันสี่นะครับดีเซลนะครับผมนะเป็นรหัส สอง เค ดี นะครับตัวนี้จะเป็น วี เอ็น Turbo นะครับนะจะเป็นเครื่องฝาครอบใหญ่นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นเครื่องฝาครอบใหญ่แล้วนะครับผม เนี่ยให้ดูครับห้องเครื่องเครื่องก็โอเคนะครับผมเครื่องดีนะการันตีพวก วีโก้ระบบปัญหาเขาจุกจิกค่อนข้างน้อยนะครับผมนะระบบของเขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเนี่ย โอเคนะครับนี่ เนี่ยกรองน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนไปเองนะครับ เปลี่ยนเมื่อปีหกเจ็ดนะครับนี่ นี่ เนี่ยพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power เนี่ย ให้ดู อืม อืม ระบบเขาทำงานดีนะครับคอมแอร์ตัดงานดีตัดทำงานดีปั๊บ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 เห็นไหม ตัดตับตัดตับเลยให้ดู คอมแอร์หน้าคัดดีนะครับระบบทำคอมแอร์ดีเนี่ยให้ดู เนี่ยเดี๋ยวก็ตัดแล้วมา มาให้ดูครับนี่ของเครื่องโอเคเลย เครื่องมีซึมไม่มีเยิ้มเลย อ่ะ แล้วให้ดูหมายเลขหน้าเครื่องก่อนนะครับ คานหน้าเดิมนะครับนี่เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่ คานหน้าเดิมครับ เนี่ยคานหน้าเดิมหมายเลขตอกหน้าคานหน้าเดิมครับเนี่ยเหรียญบาทก็ยังอยู่ครบเลยแต่คานหน้าคันนี้ได้เดิมนะ รถคานหน้าได้เดิมเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยเส้นเส้นสีขาวไปนี่เห็นไหมนี่ เนี่ยเห็นไหมเส้นสีขาวเดิมนะครับ เส้นทับฝากระโปรงเดิมนะครับผมเนี่ยเหรียญบาทอยู่ครบ L อยู่ครบนะครับ L เห็นไหม L ยังอยู่ครบนี่ นี่ L ยังอยู่ครบนะครับเดิมนะครับนี่ เห็นไหม แต่คงตะเข็บข้างในเดิมนะครับเดี๋ยวดู นี่โอ้คันนี้สภาพได้เดิมนะครับผม เนี่ยให้ดูนี่ เพจเดิมโรงงานนะครับนี่ผลิตปีสิบเอ็ดแท้นะครับตอนนี้ ผลิตปีสิบเอ็ดแท้นะครับผลิตและจดทะเบียนตรงปีเครื่องยนต์สองพันห้านะครับนะเครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ เพจเดิมโรงงานอยู่ครบเนี่ย ให้ดูดิสูบซอกเดือต่างๆในเดิมนะครับนี่ เนี่ยฟิลเลอร์ในเดิมเนี่ยโป่งในต่างๆในเดิมนะครับ ให้ดู อ่าให้ดูนะครับผมบ่งไงต่างๆได้เดิม เนี่ยคานหน้าได้เดิมเลย อาก็ยังอยู่ครบนะครับผม เห็นไหมอายังอยู่ครบนะครับ อาอยู่ครบคานนี้ก็ได้เดิมเลยคานเดิมนะครับ เนี่ยคานเดิมเลยเนี่ย ไม่มีเคาะไม่มีอะไรนะครับนี่ ก็ดูข้างในก็ได้นี่เห็นไหม นี่อ่ะ อืม เห็นไหมเนี่ย อาตรงนี้ยังเดิมเลยเนี่ย อาตรงนี้ยังเดิมนะครับผมเนี่ย โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับบอกเลยว่าห้องเครื่องคันนี้นี่รถได้สภาพค่อนข้างเดิมนะครับผมเห็นไหม คอมแอร์ดีเครื่องดีนะครับผม เพราะระบบโตโยต้าไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับอ่ะ เปิดราคาเลยนะครับราคาแบบขายเร้าใจนะครับขายถูกๆนะครับนะราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะราคานี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับราคาต่อรองกันได้นะครับที่เบอร์โทรทิ้งไว้ตรงหน้าจอนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่งเบอร์โทรเฮียเก่งนะครับซื้อไปนะครับเราบริการโอนให้ฟรีนะครับแล้วก็บริการไปหามันเครื่องให้ฟรี นะครับซื้อไปคือลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมนะคือพูดง่ายๆว่าคือเราเช็คให้ก่อนส่งมอบไปแล้วนะครับผมนะเพื่อผมรีวิวเสร็จเนี่ยผมจะเอารถไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อต่อนะครับให้ลูกค้านะครับนะเพราะว่าให้ลูกค้าไปซื้อไปคือพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวพาทดสอบขับเจ้า Toyota Vigo กันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงครับ Vigo Smart Cab ยกสูงนะครับผมเนี่ย การันตีว่าแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์หนาวนะครับรุ่นตัวพวก Toyota นี่แอร์เย็นยังหนาวเลย นะครับเดี๋ยวพาเกียร์ครับนี่เกียร์เข้าดีนะครับผมนี่ นี่ นี่ เออ รถโกคีนะครับวิ่งดีนะพวกโตโยต้าเนี่ย สาม เกียร์เข้าดีนะครับฐานเกียร์แน่นๆเลย ฐานเกียร์ไม่หลุดไม่โลกนะครับผมคันนี้ อืม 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 ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ก่อน นะครับจะตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ใหม่ เนี่ย อืม เพราะว่ารถเพิ่งได้หลังจากปีใหม่ก็หยุดยาวนะครับก็เลยยังไม่ได้เช็ครถ <laughs> นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเช็ครถให้นะครับวันนี้นี่ นี่ นี่ อ่าโอเคนะครับการขี่ก็โอเคนะครับคันนี้ยับมัน อ่าพวกโตโยต้าในการขี่เขาค่อนข้างยับมันเลย นะครับผมเนี่ย โอเคครับนะ คลิปแรกของปีครับปีนี้ปีหกแปดแล้วนะครับผม เนี่ยอ่ะ ฝากหน้าร้านเราไว้นึงครับนี่คือหน้าร้านของเราถึงหน้าร้านเราเด้อหัวหน้าร้านเราแล้วครับผม ร้านเก่งรถบ้านนะครับนะ <coughs> ร้านตั้งอยู่ที่ ตำบลดงขวาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับจังหวัดนครพนมนะครับผมนะโอ้ ไอ้ลูกค้าเก้าผมไม่นี่ ตำบลดงขวางนะครับนะร้านเรามันจะ มาอยู่ติดกับตำบลบ้านกลางนะครับนะ นี่ให้ดูครับ ลูกค้าเก้าผมเลยนี่ ที เอฟ อาร์ หน้าหน้าหนูนี่ <laughs> เราซื้อไปกับผมนะตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเปิดเต็นท์ไม่ไหม้ครับผมซื้อไปกับผมซื้อไปกับพ่อผมสาวกว่าปีแล้วนะครับผมนะคันนี้อ่ะนี่คือหน้าร้านเราร้านเราที่ถนนใหญ่ครับถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนยางกูลสองหนึ่งสองนะครับร้านเราอยู่ฝั่งขาขึ้นไปตัวในเมืองนครพนม นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลฝั่งขาขึ้นไปตัวในเมืองนครพนมแล้วก็ฝั่งขาลงไปอำเภอท่าพนม นะครับร้านเราไม่ใกล้ไม่ไกลยินดีให้บริการนะครับผมนะแวะมากินน้ำสักขวดนะครับผมนะผมก็ดีใจแล้วครับผมมาซื้อบ่หาว่ากันขับมาเบิ้งสะก้อนแล้วของซื้อของขายต้องเบิ้งสะก้อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเนาะก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผมนะต้องเบิ้งสะก้อนนะครับนะมาเบิ้งตัวจริงได้มีตัวตนจริงนะครับผมนะมีตัวตนจริงนะครับผมนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ <coughs> กดแชร์ กด subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับ เพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้ด้วยและเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี หลายนะครับเด้อที่รับชมรับฟังจนจบนะครับเนาะครับทุกสารปีใหม่นะครับเด้อความสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมันๆนะครับเด้อปีหกแปดนะครับผมอยู่นี่มีแฮงครับไปแล้วครับพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยหากินข้าวกันนะครับเด้อ